ครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการทดสอบนะครับ ตัวระบบ กล่องควบคุมสมาร์ทฟาร์มนะครับ ที่จะส่งให้ลูกค้านะครับ โดยในระบบนะครับจะแบ่งออกมาเป็น2ส่วนนะครับ นั่นก็คือส่วนที่ ควบคุมอัตโนมัตินะครับ ก็จะเป็นชุดนี้นะ ส่วนที่2นะครับ จะเป็นการควบคุมแบบ manual นะครับ เราจะเอา2ระบบเนี่ยเข้ามาเชื่อมโยงเข้าด้วยกัน สามารถทำงานได้ทั้งแบบ auto และ manual นะครับ โดยในหน้าตู้นะครับ มันก็จะมีไฟสถานะบอก นะครับว่าขณะนี้ทำงานที่ระบบ auto หรือว่า manual ถ้าเราบิดสวิตช์นะครับ ไปที่ manual เราก็สามารถที่จะควบคุมนะครับ ผ่าน สวิตช์หน้าตู้ได้เลยนะครับ เราก็จะได้ยินเสียง magnetic ทำงาน เราบิดไปที่ auto นะครับไฟ auto ก็จะแจ้งว่าณขณะนี้นะครับทำงานอยู่ที่โหมด auto เราก็สามารถสั่งงานผ่าน นะครับหน้าจอได้ ใน ถ้าเราไม่ได้หยิบมือถือไปนะครับ หรือ ทำการควบคุมผ่าน หน้าเว็บแอปพลิเคชัน ระบบจะ sync กันนะครับ ระหว่าง หน้าเว็บแล้วก็ที่บอร์ด control นะครับ ทีนี้นะครับในระบบนี้นะครับ มันก็จะมีส่วนที่เป็นการตรวจสอบเช็ค การทำงานผิดปกติของอุปกรณ์นะครับ ของตัว Overload นะครับก็จะมีการแจ้งเตือนเข้ามานะครับ ว่าเกิดการ overload ขึ้น นะครับ ตัวนี้ ถ้าเราเอานะครับ กด reset นะครับที่ overload การแสดงก็จะหายไป พอเราเกิดความผิดพลาดขึ้นมานะครับ ตรงนี้ก็จะช่วยให้เรานะครับสามารถดูแลระบบได้โดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องเข้าไปที่ฟาร์มนะฮะ เราสามารถตรวจสอบการทำงานผิดปกติได้นะครับ หรือจะใช้งานผ่าน โทรศัพท์มือถือนะครับ เรามีให้ใช้ทั้งสองแพลตฟอร์มนะครับ ผ่านหน้าเว็บแล้วก็ mobile application มีข้อมูลแสดงนะครับเป็นเรียลไทม์ให้เราเห็นเป็นลักษณะของกราฟนะครับ ขอจบการรีวิวไว้เท่านี้ก่อนนะครับ